Skibidi dom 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 Skibidi อะจิกกรี เราจะหลอกมัน
ไม่ไหวแล้วเว้ยขอตดอีกหนึ่งนัด
เฮ้ยอย่า
อุ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยขอตดอีกหนึ่งที
เฮ้ย
ใครพูดวะ อุ้ยพี่บ้าพี่บ้ามันทำไรนี่
มารอบมาลอกนี่ เฮ้ยเปิดไมค์อ่ะ
ไปลุกไปเล่นที่อื่น
ฉันจะจับตัวแก
จับเหรอ เรียกเข้ามา
วันนี้มาบรรจบครบรอบอีกแล้วเฝ้าร้านสหกรณ์ แต่กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะโอ้โหคุณย่าใส่ไม้เพียบเลย แถวบ้านเรียกใส่มาเต็มอั่นแล้วเราจะไม่อ้วนได้ยังไงกินแบบนี้
อ่ะวันหวัดดี โอ้โหกินข้าวขนาดนี้เดี๋ยวก็ปวดท้องหรอก
กระเพาะผมรับไหวหน้าไม่ต้องยุ่งหรอก
กี่ขึ้นห้องก่อนนะ
โอเค
มาโรงเรียนแต่เช้าจะได้เตรียมตัวเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย อุ้ย เป็นไรว่าตาลายมันจะเป็นลมเลย Skibidi dom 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 Skibidi อะจิกกรี ข้ามาแล้ว กลัวไหมวัยรุ่น Skibidi dom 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 Skibidi อะจิกกรี ใครจะเป็นคนแรกที่ถูกข้าหลอก
ปวดท้องเว้ยน่ากินเยอะเลย อุ้ยไม่ไหวแล้วอุ้ย โอ้ยไม่น่ากินเยอะเลย เฮ้ยมีที่วางมือด้วยเหรอแต่นี่มันโถส้วมนี่นา ห้องน้ำหนึ่งห้องมีโถส้วมสองอันแล้วใครจะมานั่งเราอะ
เราจะหลอกมัน
ไม่ไหวแล้วเว้ยขอตดอีกหนึ่งนัด
เฮ้ยอย่า
อุ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยขอตดอีกหนึ่งที
เฮ้ย
ใครพูดวะ อุ้ยพี่บ้าพี่บ้ามันทำไรนี่
มารอบมาลอกนี่
พี่บ้าเป็นคนใต้
คนตายคนตาย
แล้วจังหวัดอะไรอะ
นครนครนะ
นครนายก
นครพนมเลย
พี่บ้าเป็นคนตลกนะนี่แล้วมาทำพลื้อ
มาสืบผัดกะเพรานี่
แล้วอยู่ทำไรในโถส้วมไง
โอ้ยก็บอกมาลอกมาลอกนี่
พี่บ้าพี่บ้าชื่ออะไรนี่
Skibidi Toilet
เฮ้ย แมนบอ
แมนอีหลีเจ้าต้องกลัวผมนะ ข้าจะหลอกเจ้าแล้ว เฮ้ยกลัวไงดิ
อุ้ยกลัวแล้วช่วยด้วย
นี่มันกลัวแล้วเหรอ ถ้าเอ็งไม่วิ่งข้าจะจับมาอยู่ในนี้ด้วยกัน
ช่วยด้วยโอ๊ยมาแน่
จะหนีไปไหนจะวัว
เฮ้ยอย่าเข้ามาเขาเต็มขั้นตอน
แกต้องถูกฉันกิน
ไหนกี้ขนมที่ฝากซื้ออ่ะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้ย
ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวปอกเก็บในห้อง
ฝากด้วยฝากด้วย
เออ
กินก่อนมันดีกว่า
อย่ากินนางเป็ด
ตัวนี้มันรู้มากนะคะ
อุ้ยปล่อยผมนะครับพี่เบ้า
เฮ้ยหยุดอย่าดิ้น
จุ่มดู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 
Skibidi dom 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 Skibidi อาจิกรีลองอันนี้
ผมร้องไม่เป็น
อ้วนคุยกับใครอ่ะ
อุ้ยไม่ได้คุยผมโดนจับ
เอองั้นกี้มีเพลงนี้ให้ฟังฟังนะ ใจเย็นๆนะเดี๋ยวเปิดให้ฟัง
เพลงอะไรอ่ะปุกกี้ช่วยผมก่อนผมโดนจับตัว
หุยฟังเพลงนี้ก่อนนะ
เฮ้ย
มาผมจับตัวต่อ
ปุกกี้ผมโดนจับตัว
เพื่อนเหรอสวัสดีสวัสดี
หวัดดีหวัดดี
ก็บอกว่าผมโดนจับตัว
เพื่อนชื่ออะไรอ่ะ
Skibidi Toilet
ฮะ
ได้ยินชื่อผมแล้วตกใจดิ
ตัวจริงปะเนี่ยขอจับมือหน่อย ยินดีต้อนรับสู่โลกมนุษย์นะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยจะจับทำไมอ่ะรู้จักกัน
ไม่จับต่อ
อุ้ยอย่างเงี้ยผมไปไหนไม่ได้แล้วปุกกี้แล้วทำไมไม่ช่วยผมมา
เอาเขาดูออกเป็นคนดีอ่ะ
แกต้องโดนจับตัว
โอ้ยเดี๋ยวปุกกี้เอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะ
เอ้าแล้วสรุปไม่ช่วยผมเหรอ ปล่อยผมนะปล่อย แกเป็นใครจับฉันมาทำไมแกต้องการอะไรตึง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 
โอ้ย เสียภาพลักษณ์ Skibidi Toilet มัน
กินปากลืมเลย
ผมอยู่ในโถส้วมกินปลาต้องเหม็นอยู่แล้ว
เดี๋ยวกี้เอาไปกินขนมก่อนนะ
เอาปุกกี้ไปช่วยผมก่อน
บ๊ายบายนะ Skibidi เอ้ยเรามีชื่อย่อๆไหมอะอยู่เมืองไทยอะ
สกืน
เอองั้นไปก่อนนะสกืด
แล้วแกเป็นใครจับฉันมาทำไมแกต้องการอะไรอะ
โอ้ยรำคาญไปจับตัวอื่นละ
แล้วไม่จับผมแล้วเหรอ
โอ้ยรำคาญ
โอ้ยแกเป็นใครจับฉันมาทำไม
โอ้ยรำคาญ
เอ้าขอจับมือสักกึด
เพื่อนมีหลายคนไหม
มีหลายคนไปจับคนอ้วนๆอ่ะ
เหมือนนายหรือเปล่า
บูลลี่อ่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปจากตรงนี้แล้วนะ
แล้วไปยังไง
รอดูดิ
แกเป็นไรจับฉันทำไมอ่ะ
โอ้ย
แกต้องการอะไรอ่ะ ตึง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 
เจ้าอ้วนมีเพื่อนใหม่แล้วก็ไม่บอก ต้องไปบอกเจ้าโลกับเจ้าลีข้างล่างก่อน
รำคาญตัวข้างในจริงเลยพูดเยอะวันเนี้ยต้องจับตัวใครได้สักคนแหละ
ปุกกี้ถ้าไม่หมาข้าจะกินขนมแล้วนะเว้ย อ่ะในที่สุดก็มา ยื่นมือมา เจ้าสีไหน
สิ่งไหนก็ได้
ทำไมเสียงมันแปลกๆวะชอบหรือเปล่าสีนั้นน่ะ
ชอบดิ
อ้าวเอ็งใครอ่ะ
Skibidi Toilet
ปุกกี้จ้างคนมาเล่นเหรอทอยอะไร
เออตบเขาใหม่นี่ Skibidi Toilet นะเว้ย
ยังไม่หยุดเล่นอีกเหรอ
มาเมืองนี้ไม่มีใครกลัวเราเลย
ปุกกี้จ้างเองมากี่บาทอะ
ไม่ได้จ้างข้าคือปีศาจของชิโก้
เฮ้ยเองถามจริงไปอยู่ในส้วมไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนมันเป็น character ของผม
นี่ตัวจริงหรือตัวปลอมวะเนี่ยมาฉันแกะขนมไม่กิน
ขอบใจ
เฮ้ยเมื่อวานระบายสี Skibidi Toilet ด้วยนะ
อ้าวเกี่ยวกับผมเหรอ
เออ
ขอบใจ อืม
เอาไปกินเอง
โอ้ยผมกินลำบาก
มาเดี๋ยวป้อนให้
เสียชื่อ Skibidi Toilet หมด
เอาหันมาสิเดี๋ยวฉันจะป้อนให้
ครับ
ถามจริงปุกกี้จ้างมากี่บาทอ่ะ
มันไม่ได้จ้างผมตัวจริง
อาจ้าจริงจริงจริงตัวจริง
มันเหมือนไม่เชื่อเลย
เดี๋ยวถอดให้ฉันใส่เล่นบ้างดิ
โอ้ยผมไม่มีสารของชักโครกพูดความจริงไม่เชื่อเหรอ
เชื่อก็บ้าแล้ว
อ้าว
ไปลุกไปเล่นที่อื่น
ฉันจะจับตัวแก
จับเหรอเรียกเข้ามา
ยังไงฉันก็จะจับแกไปให้ได้
จับเหรอ จะไปไม่ไป
ฉันจะจับ
ก่อนจับกินก่อน
ขอบใจ ไม่ข้าจับตัวนี้
ว่างๆถอดให้ฉันเล่นบ้างไหม
โอ้ตัวจริงตัวจริง น้องๆทางบ้านกลัว Skibidi Toilet ไหมหรือว่าสกูด มันต้องมีใครกลัวข้ามึงแหละ
ยังไม่ไปอีกเหรอ
ขนมวางไว้ตรงนี้ผู้ชนะรับไปทั้งหมด
ได้ดิ
ฉันให้หล่อนปาก่อนเลย
ได้
มีอะไรในใจแล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ปาเป้าอ่ะ
ปาเป้าอ่ะมันได้แค่แต้มเว้ยแต่ปาหัวคนอ่ะสนุกกว่า
อ้าว อย่างนี้ต้องมีเรื่องแล้ว
เฮ้ยทุกคนเจ้าอ้วนมีเพื่อนใหม่เว้ย
ฮะมีนักเรียนใหม่เหรอ
ไม่ใช่นักเรียนใหม่
มันเป็นใครอ่ะ
แต่งตัวแปลกๆมันอยู่ในโถส้วมอ่ะ
คนบ้าอะไรอยู่ในโถส้วมจะโลอ่ะว่าไปอย่าง ฉันจะเข้าไปดมแล้วไงล่ะเออว่ะ
โอ้ยตกมาได้ ต้องใช้อุปกรณ์เสริมถ้ามันไม่กลัวเรา หนังกระติกยิงอุจี้ หรือไม้ยิงอุนจี้ในตำนาน
เฮ้ย เอ็งเป็นใครวะ แน่ มีแอบ
นี่ไงเพื่อนใหม่จะอ้วนอ่ะ
หน้าเหมือนเจ้าชายเลย แล้วแฟนฉันมายังอะยังไม่เห็นเลยตั้งแต่เช้า
ไปทักทายเขาดิเสียมารยาท
จะโลไปดิ
เราต้องซ่อนตัวจากการมองเห็น เฮ้ย เปิดไมค์อ่ะ ถ้าเปิดเงี้ยข้ามีเพลงประจำตัวด้วย
เพลงอะไรอ่ะ
Skibidi ดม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  Skibidi อาจิกรี
น่ากลัวตายเลย
ตัวจริงนะตัวจริง
ฉันก็ตัวจริง
แล้วเธอเป็นใคร
<laughs> ถ้าฟังชื่อฉันแล้วล่ะก็
คุณบ้าหรือเปล่า จะได้ไม่จับตัวไป
เอ้ย ปกติดี
มันน่ะคนบ้า
เฮ้ย ปกติ แล้วเองรู้หรือเปล่าเขาห้ามเอาของเล่นมาโรงเรียน ไหน ชูขึ้นมาดิ
แล้วที่มือเองไม่ใช่ของเล่นนะ
เขาไม่ได้เรียกว่าของเล่น เขาเรียกว่าที่ปาเป้า ก็เดี๋ยวครูเอโรจะยึดไปก่อนเนาะ
ไม่น่ามาเมืองนี้เลย
เออแล้วเขาเล่นยังไงอ่ะ
ยิง
อ๋อ ยิง โอเค โอเค
สกู๊ตไปยืนเป็นเป้าตรงนี้มา
ใครคือสกูต
โอ้ยชื่อเต็มเขาอ่ะชื่อ Skibidi Toilet แต่ชื่อย่อๆชื่อสกู๊ต
อ๋อ จะปืด
โอ้ยสกิลสกิลนะโนปืนโนปืนโนปืน nickname สกิล
อ๋อ โอเค
เกิดมาทำอะไรที่นี่ เกิดมาทำอะไรที่นี่
เกิดมันเล่นไงอ่ะ
ยิงไปแต่ก็เข้าที่
เออเออเออเอาเกิดมาโรงเรียนนี้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยก็ว่าจะมาจับตัวคน
มีเพื่อนใหม่มาก็สนุกดีนะ ก็บอกว่าเขาเป็น Skibidi Toilet ก็ไปเชื่อ หน้าก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือนตรงไหนฮะปากกามาวงเดี๋ยวจับตัวไว้หมดเลย
ขอ test ยิงหน่อยนะ
เออ เฮ้ยบอนาทำไปเล่นไป เนี่ยเอาโง่สกูต
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ จะยิงแล้วนะนะ
โอ้ยยิงดีดิเฉียวหัวผม
โอ้ยไม่โดนแค่เฉียวเฉย
เฮ้ย เราคือปีศาจหัวโถส้วม แต่ต้องให้เด็กพวกนี้มาแกล้ง
มาต่อไปตาเชวยไหนบอกกลัวไงอ้าวปุกกี้มาเล่นได้ ฉันก็เล่นได้เหมือนกัน
ไม้ยิงอุนจี้บินเนี่ย สนุกจริงเลย
กี้ เธอคิดว่าเธอทำได้คนเดียวเหรอ โอ้ยยืนนิ่งๆดิสกูตนิ่งๆดิ3 2 1หยอกหยอก
ความน่ากลัวของเราหมดละ ถ้ามันรู้ว่าเราเป็นตัวจริง มันจะกลัว
จะยิงเลยเว้ย อย่าเพิ่งผุบลงไปดิโผล่มา
โลยิงเลย ยิงนู่นสิ
โอ้ย
นี่ฉันยิงเขาเป้าเหรอ
หล่อนฟุกอย่างหนักเลยนะเนี่ย
โอ้ยไปหลอกที่อื่นไม่เจ็บตัวแต่ไม่น่ามาเข้าสิงเจ้านี่เลย ไม่น่ามาจับตัวคนแถวนี้เลย
เฮ้ยขอโทษขอโทษเป็นไรเปล่าเอ้ยวันหลังอย่าไปเอาสีทาหน้ามาทาเล่นเดี๋ยวแม่ด่า
ฉันเป็นปีศาจ
อ๋อจะเชื่อแล้วกัน
นี่ฉัน Skibidi Toilet นะเว้ย
ปุกกี้ฉันน่ากลัว
เองก็กลัวไปดิ
เออความปลอม
เหลือฉันอีกคนนึง
พอแล้วฉันท้อแล้ว
หลังจากเราเป็นอิสระต้องเปิดเพลงฟังสักหน่อย ตื้อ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 
โอ้ยไม่น่ามาจับตัวคนแถวนี้เลย
แกเป็นใครแล้วมาตรงนี้ทำไมอะแล้วมาต้องการอะไรอะ
อุ้ยเจ้านี่อีกแล้วเหรอ
อุ้ยผมเฝ้าร้านสหกรณ์อยู่
ขอจากไปแบบเงียบ
แล้วพี่บ้าวมาทำอะไรอะ
ๆโอ้ย
พี่บ้าวฟังเพลงไหม
ไม่
แกเป็นใครจับฉันมาทำไมแกต้องการอะไรอะตึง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 
เออกี้คิดว่า Skibidi Toilet ตัวจริงเปล่า
ไม่น่าใช่มั้ง
ถ้าอยากให้พวกเรามี EP 2 คอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ